นี่ครับลำแว้นลำใหม่พี่หนุ่มนะครับ
ลำไซส์อะไรนะครับ
ลำไซส์อะไรครับ
25ครับ
25ครับ
แล้วเราใส่อะไรลงไปครับ
เครื่อง46
46
46ครับโอ้โหเดี๋ยวดูกันนะครับ
มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของที่บินก็ได้นะครับ
รถไฟครั้งเดียวใช่ไหมแหมพี่ลาเงิน
กำลังเร่งประกอบอยู่แล้วครับวันนี้
กำลังเร่งประกอบครับ
first นะครับได้ชมแน่ครับแหมผมก็อยากดูว่าผมว่ามัน
ได้ first แน่นอนวันนี้ บรรลัยไฟอิงครับ
โอ้โหนี่ถ้าใส่โจรด้วยนี่ถ้าบินได้แล้วใส่โจรอีกนะ
โอ้โห
เอาถ้วยไปเลยดีกว่า
เออ
เอาถ้วยไปเลย สดๆนะครับ นี่ก็มี AT6 ครับ บินต่อนะครับ AT6 ยังโฟลว์ สวัสดีครับแหม วันนั้นบินโหโชว์